ดวงคนเกิดวันจันทร์ในเดือนมิถุนายนเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ วันนี้อาจารย์แบงค์ตั้งใจทำนายมากๆเลย มาดูกันซิว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะ3ใบพอไหมไม่พอใช่ไหม4ใบแล้วกันนะครับ หยิบสดๆนะครับนะฝากกดติดตามให้กำลังใจอาจารย์แบงค์ตรงนี้ด้วยนะครับ คนเกิดวันจันทร์เป็นไงนะครับ จะมีโอกาสโผล่เข้ามานะครับหลอกขอให้เลือกดีๆนะครับ บางทีการที่เราเลือกมากนะครับ อาจจะส่งผลทำให้เราพลาดโอกาสดีๆไปก็ได้นะครับ นี่คือใบที่ 1 ใบที่2นะครับ เห็นไหมแปลว่ามันมีโอกาสข่าวดีข่าวใหญ่โอกาสใหญ่เงินก้อน จะเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นชาวคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยไม่ต้องเฉาเลย เดือนมิถุนายนเนี่ยมาเต็มๆแน่ๆนะฮะสบายนะฮะสบาย ใบที่3นะครับนะเป็นช่วงของการแบบอยากอยู่กับตัวเองนะครับ เข้าถ้ำนะครับ ไม่ค่อยสุงสิงอะไรกับใคร เรียกว่ามีคนมาตรงมาตื้อเราอาจจะไม่ได้สนใจนะฮะแต่เราอาจจะต้องเลือกอะไรที่มันดีที่สุดกับตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็พักผ่อนให้เยอะๆด้วยนะครับ และใบสุดท้ายนะครับ1คทานะครับยิ่งเป็นตัวส่งเสริมเลยโดยเฉพาะ1เหรียญนะครับที่มันขึ้นมานะครับ แล้วก็1คทาที่ขึ้นมาส่งผลให้เงินงานนะครับ มีเกณฑ์ได้งานใหม่โอกาสใหม่สิ่งใหม่ข่าวใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยเดือนมิถุนายนจะเป็นเดือนที่เฮงปังสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเชื่อฝากกดคอมเมนต์กดถูกใจและกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย